ร่วมมหากุศลมหาทานบารมี บุญศักดิ์สิทธิ์บุญกฐินสามัคคีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญ ขอเชิญชวนญาติธรรมสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายกัลยาณมิตรผู้มีกุศลเจตนาศรัทธาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างกำแพงบุญและซุ้มประตูวัดณวัดกุมพระประดิษฐ์บ้านหม้อตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนื่องด้วยวัดกุมพระประดิษฐ์บ้านหม้อเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนดอยได้มีเหตุการณ์ฝนตกหนักทำให้กำแพงวัดได้ถล่มพังเสียหายจึงต้องทำการบูรณะให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิมเพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาสืบไปจึงขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพกำแพงวัดกำแพงบุญในครั้งนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพกำแพงจำนวน สี่สิบ ช่อง ช่องละ สองหมื่น บาทร่วมเป็นเจ้าภาพเสากำแพงจำนวน สี่สิบสอง ต้นต้นละ หนึ่งหมื่น บาทร่วมเป็นเจ้าภาพเสาเข็มตัวไอจำนวน เก้าสิบสาม ต้นต้นละ ห้าพัน บาทร่วมเป็นเจ้าภาพตารางเมตรละ หนึ่งพัน บาทร่วมเป็นเจ้าภาพหินทรายคิวละ ห้าร้อย บาทหรือสามารถร่วมทำบุญได้ตามเจตนาศรัทธา ร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี แปด ห้า สาม สอง สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ชื่อบัญชีวัดกุมภประดิษฐ์ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญและร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานโทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด ห้า สาม สอง สี่ หนึ่ง วัดกุมภประดิษฐ์ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อานิสงส์ของการร่วมทำบุญทอดกฐินทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมากและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่ายทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมะได้โดยง่ายได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไป ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือวัดกุมภประดิษฐ์จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบุญในวันดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับวัดกุมภประดิษฐ์ในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สำเร็จดังหวังทุกประการทุกทุกท่านเทอญ